เรือหลวงสุโขทัยของกองทัพเรือล่มที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับจนถึงตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งค้นหาและช่วยเหลือลูกเรือที่เหลืออีกกว่า สามสิบ คนครับ ความคืบหน้ากรณีเรือหลวงสุโขทัยล่มขณะทำการลาดตระเวนห่างจากท่าเรืออำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ยี่สิบ ไมล์เนื่องจากคลื่นลมแรงนะครับทำให้เรือเอียงแล้วมีน้ำทะเลบางส่วนไหลเข้าสู่ระบบไฟฟ้าผ่านท่อไอเสียข้างเรือส่งผลให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยดับเครื่องจักรใหญ่ก็หยุดทำงานเป็นเหตุให้ไม่สามารถควบคุมเรือได้และส่งผลให้น้ำเข้าไปภายในตัวเรือมากขึ้นมากขึ้นแล้วน้ำเข้าไปอย่างรวดเร็วนะครับจนเราเห็นภาพที่น่าตระหนกตกใจคือภาพเรือเนี่ยเอียงกระเท่เร่แทบจะขนานไปกับน้ำทะเลเลย เหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่ช่วงค่ำของเมื่อคืนนะครับเรื่อยมาหลังเกิดเหตุเรือหลวงกระบุรีก็พยายามเข้าไปเทียบเรือหลวงสุโขทัยเพื่อส่งเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ไปช่วยเหลือกำลังพลจำนวนหนึ่งร้อยหกนายแต่ไม่สามารถดำเนินการได้นะครับ นอกจากนี้เรือหลวงอ่างทองและเฮลิคอปเตอร์แบบซีฮอคส์ก็เร่งดำเนินการค้นหากำลังพลทั้งหมดและเตรียมการกู้เรือหลวงสุโขทัยกันต่อไป จนถึงตอนนี้นะครับ กำลังพลประจำเรือหลวงสุโขทัยได้รับการช่วยเหลือแล้วเจ็ดสิบห้านายเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลบางสะพานสิบเอ็ดนายคงเหลือกำลังพลที่ยังต้องค้นหาและต้องช่วยเหลือสามสิบเอ็ดนายจากทั้งหมดหนึ่งร้อยหกนายนะครับ ทางนี้กองทัพเรือโดยกองเรือยุทธการได้ตั้งศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยใครที่เป็นญาติพี่น้องของกำลังพลนะครับสามารถติดตามสอบถามข้อมูลที่ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยหมายเลขโทรศัพท์ตามหน้าจอนะครับ ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม ห้า ห้า สี่นะครับและมีอีกเบอร์หนึ่งครับก็คือ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง สี่ สาม ห้านะครับ ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยด้วยครับว่ากำลังตรวจสอบสาเหตุที่เกิดขึ้นอยู่เรื่องแบบนี้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วเป็นเรื่องของการทำงานและการปฏิบัติหน้าที่ที่ไปเจอกับพายุไปเจอกับมรสุมส่วนกำลังพลที่สูญหายก็กำลังเร่งค้นหาเช่นเดียวกันทีนี้ก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวครับคุณผู้ชมว่ามีการพบกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยสิบนายและพบว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายล่าสุดพลเรือเอกปกครองมนทัศน์พลินโฆษกกองทัพเรือออกมายืนยันนะครับว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงนะครับคือเมื่อคืนนี้เนี่ยมีเหตุเรือล่มสองเหตุ
ค่ะ
มีเรือสองลำที่ล่มเรือลำหนึ่งก็คือเรือหลวงสุโขทัยที่เรารายงานไปแล้วเรืออีกลำก็คือเป็นเรือสินค้าอนุภูมิผู้เสียชีวิตมาจากเหตุเรือสินค้าอนุภูมิ
อืม
ไม่ใช่เรือหลวงสุโขทัยนะครับ
ค่ะ
ล่มวันเดียวกันแต่เป็นคนละเหตุการณ์กันนะครับ นอกจากนี้ยังมีอัปเดตด้วยครับเรือหลวงสุโขทัยตอนนี้เนี่ยสำหรับการค้นหาลูกเรือกำลังพลที่เหลือเจอกับอุปสรรคเพราะว่ามีคลื่นสูงครับทำให้ไม่เห็นลูกเรือที่อยู่ในทะเลต้องใช้วิธีให้เฮลิคอปเตอร์ชี้เป้าจากมุมสูงเป็น bird eye view ลงมา ก่อนที่จะให้เรือเข้าไปช่วยเหลือส่งกำลังใจนะครับ
อืม
ยังเหลือกำลังพลที่ต้องช่วยเหลือกันอยู่ยังไงความปลอดภัยของกำลังพลของคนไทยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ เป็นเหตุการณ์ใหญ่นะคะที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้